ดีเจสตารีดีเจศึกชิงแชมป์โลก 2025 สู่หกแฟนลูกยางไทย เชียร์มันสไตล์พิเศษไม่เหมือนใคร ดีเจสตารีดีเจชื่อดังจากออสเตรเลีย ผู้สร้างความสนุกสนานในสนามวอลเลย์บอลระดับโลกหลายรายการ เปิดใจถึงประเทศไทย และกองเชียร์ไทย หลังเสร็จภารกิจในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 หรือ FIVB World Championship 2025 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2568 ดีเจสตารีโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า ตั้งแต่วันที่ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันชิงแชมป์โลก ผมก็ตื่นเต้นสุดๆ ประเทศนี้และผู้คนที่นี่มีคุณค่าเกินกว่าจะเป็นแค่จุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวสำหรับผม เพราะผมเคยใช้เวลาหลายปีในชีวิตอยู่ที่นี่ มันได้กลายเป็นบ้านหลังที่สองของผม และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ขอบคุณสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และวอลเลย์บอลเวิลด์ที่ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของงานใหญ่ที่สุด รองจากโอลิมปิกครั้งนี้ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่มีส่วนร่วมในการจัดงาน ขอบคุณ 32 ทีมที่สร้างการแสดงอันยิ่งใหญ่บนสนามแข่งขัน โดยเฉพาะเกมรอบ Final Four ที่เต็มไปด้วยความเข้มข้น การแข่งขันรอบรองชนะเลิศระหว่างอิตาลีและบราซิล อาจถูกจารึกว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และทั้งรอบชิงเหรียญทองและเหรียญทองแดงก็ต้องเล่นกันถึงเซตตัดสิน เกมเหล่านี้จะถูกพูดถึงไปอีกนาน และสุดท้ายขอบคุณแฟน ๆ ที่ยอดเยี่ยม ที่ทำให้วันเวลาที่ยาวนานเหล่านี้พิเศษยิ่งขึ้น แฟนวอลเลย์บอลไทย คุณคือหนึ่งในแบบฉบับที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ แล้วทุกคนอยากบอกอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ